เรื่องเงินทองนั้นเป็นของคู่กันกับมนุษย์ สองสิ่งนี้ถูกนำมาใช้ในการค้าขายแลกเปลี่ยน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะทองคำที่เริ่มมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ อะไรที่ทำให้แร่โลหะชนิดหนึ่ง มีค่ามากขึ้นขนาดนี้ และทองคำไม่ใช่แค่ถูกนำมาใช้เพื่อเป็นแค่สร้อยคอ กำไล แหวน ดังที่เราเห็นกันทั่วไปตามร้านขายทองเพียงอย่างเดียว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WindyStory นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ ทองคำแร่จากอวกาศ ก่อนจะไปรับชมกันขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ สิ่งของมีค่าในยุคสมัยนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหนึ่งในนั้นคือทองคำ เป็นแร่ชนิดหนึ่งที่ถูกใช้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนของประดับตกแต่ง รวมถึงอยู่ในสิ่งของเครื่องใช้ที่ใกล้ตัวเรามากๆ แล้วรู้หรือไม่ว่าทองคำนี้มีที่มาจากไหน ทำไมถึงมีราคาแพง แต่ใครๆก็ยังนิยมกัน และทองคำมีโอกาสจะหมดไปจากโลกนี้หรือเปล่า ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับทองคำ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าทองกันก่อนค่ะ โดยทองเป็นธาตุทางเคมีหมายเลขอะตอม เจ็ดสิบเก้า มีสัญลักษณ์คือ เอ ยู มาจากภาษาละตินคำว่าออรัม ทองเป็นธาตุโลหะทรานซิชัน สีเหลืองทองมันวาว เกิดเป็นธาตุอิสระในธรรมชาติ ไม่ว่องไวต่อปฏิกิริยา และสามารถทนทานต่อการขึ้นสนิมได้ดีเลิศ ทองคำมีจุดหลอมเหลวที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ องศาเซลเซียส จุดเดือดที่ สองพันเจ็ดร้อยหนึ่ง องศาเซลเซียส และมีความถ่วงจำเพาะ สิบเก้าจุดสาม มีน้ำหนักอะตอม หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหกเจ็ด มีลักษณะที่พบเป็นเกล็ด เม็ดกลมแบน หรือรูปร่างคล้ายกิ่งไม้ หรือรูปผลึกต่างๆ คุณสมบัติสำคัญของทองคำอีกประการหนึ่งคือ ทองคำเป็นโลหะที่อ่อนและเหนียว ทองคำหนักหนึ่งออนซ์สามารถทำเป็นเส้นยาวได้ถึง ห้าสิบ ไมล์ และสามารถตีแผ่ทองคำให้เป็นแผ่นบาง จนมีความหนาน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรได้ นอกจากนี้ ทองคำยังเป็นโลหะที่ไม่ละลายในกรดชนิดใดเลย แต่สามารถละลายได้อย่างช้าๆ ในสารละลายผสมระหว่างกรดดินประสิว และกรดเกลือ แล้วทองคำเหล่านี้มาจากไหน แม้ว่าแร่ชนิดนี้สามารถขุดพบได้บนโลก แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่บนโลกมาตั้งแต่ต้น แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอวกาศ ทองคำจะก่อตัวเกิดขึ้นภายใต้แรงดันมหาศาลเท่านั้น อย่างเช่นการระเบิดของดวงดาว หรือเกิดจากการชนกันของดาวนิวตรอน และก็เป็นไปได้ว่าทองคำที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นั้น ส่วนหนึ่งจะปลิวตามแรงระเบิด แล้วติดมากับอุกกาบาตที่พุ่งมายังโลก ทำให้โลกของเราได้รับสายแร่ทองคำ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คิดว่าในฝุ่นคอสมิกที่จับตัวเป็นก้อน ตอนโลกกำเนิดไปครั้งแรก ก็อาจมีทองคำปะปนอยู่ แต่มันจมลงไปในส่วนกลางที่หลอมเหลวของโลก หรือว่าส่วนแกนโลกที่เราขุดไม่ถึง นักโบราณคดีค้นพบหลักฐานเก่าแก่ที่สุดที่แสดงความเกี่ยวข้องระหว่างมนุษย์กับทองคำ คือเมื่อราว สี่หมื่น ปีก่อน ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกในสภาพของเกล็ดทองภายในถ้ำของมนุษย์ยุคหินเก่า แต่นั่นไม่ได้เป็นการยืนยันว่ามนุษย์ในยุคนั้นให้ค่ากับมันมากมายนัก ส่วนหลักฐานที่แสดงว่ามนุษย์มีการนำทองไปใช้งานจริงๆ คือในช่วงอารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมื่อราว สี่พันหกร้อย ปีก่อน พบว่ามีการใช้ทองในการทำเครื่องประดับ หรือเป็นของตกแต่งบ้านเป็นหลัก เพราะทองคำคือสิ่งหายาก มีสีสันเอกลักษณ์ และดึงดูดสายตา นับตั้งแต่ช่วงเวลานั้นมา คุณค่าของทองในสายตามนุษย์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือช่วงยุคสำริด เมื่อราว สองพันเจ็ดร้อย ปีก่อน มนุษย์เราก็เริ่มใช้เหรียญทองและเหรียญเงิน เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสิ่งของ และช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีก่อน กษัตริย์โคซัสแห่งอาณาจักรลิเดีย หรือแถบตุรกีในปัจจุบัน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในเวลานั้น ประสบความสำเร็จในการใช้ทองคำเป็นสกุลเงินระหว่างประเทศ ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ในที่สุด ซึ่งก็ยังมีการค้นพบอีกว่า ทองคำได้นำมาใช้เป็นเครื่องตกแต่งในพิธีกรรมทางศาสนา หรือเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความมีอำนาจและความรุ่งเรือง โดยเฉพาะในประเทศอียิปต์ ซึ่งเป็นประเทศที่มีเครื่องทองปรากฏให้เห็น ตั้งแต่ประมาณ สี่พัน ปีก่อนคริสตศักราช ต่อมาได้มีการค้นพบอีกในประเทศมาซิโดเนีย อิตาลี ฝรั่งเศส สเปน สหรัฐอเมริกา และออสเตรเลีย ถ้าหากได้ติดตามข่าว จะพบว่ามีการขุดค้นพบหลักฐานของทีมนักโบราณคดีในอียิปต์ ในช่วงกุมภาพันธ์ คศสองพันยี่สิบเอ็ด ว่าพบมัมมี่อียิปต์ลิ้นทองคำ ในวิหารต้องสงสัยว่าเป็นสุสานของพระนางคลีโอพัตรา การค้นพบครั้งสำคัญนี้เกิดขึ้นที่วิหารทาโปไซริสแมกนา ในเมืองอเล็กซานเดรียของอียิปต์ ซึ่งนักโบราณคดีบางกลุ่มเชื่อกันว่า วิหารแห่งนี้อาจเป็นสุสานที่ฝังร่างพระนางคลีโอพัตราที่เจ็ด ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในประวัติศาสตร์ มัมมี่ลิ้นทองคำร่างนี้อยู่ในช่องเก็บศพ ซึ่งเจาะเข้าไปในก้อนหินขนาดใหญ่ โดยขุดพบพร้อมกับมัมมี่อื่นๆอีก สิบห้า ร่าง ที่มีสภาพไม่สมบูรณ์นัก ทีมนักโบราณคดีผู้ค้นพบคาดว่า มัมมี่เหล่านี้เคยมีชีวิตอยู่ในยุคราชวงศ์ทอเลมี ซึ่งวัฒนธรรมกรีกโรมันได้เข้ามามีอิทธิพลอย่างสูงในอียิปต์ หรืออาจมาจากยุคที่จักรวรรดิโรมันเริ่มเข้ามาปกครองอียิปต์อย่างเต็มตัว ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าการประดิษฐ์เครื่องรางขึ้นเป็นรูปลิ้นจากแผ่นทองคำแล้วนำเข้าไปไว้แทนที่อวัยวะจริงในช่องปากนั้นทำไปด้วยสาเหตุใดกันแน่ แต่อาจเป็นไปได้ว่าผู้ตายมีความพิการหรือความผิดปกติทางการพูด จึงจำเป็นต้องมีลิ้นใหม่เพื่อใช้พูดกับเทพเจ้าโอไซริส ผู้พิพากษาตัดสินวิญญาณของคนตายในปรโลก และในช่วงเมษายน คศสองพันยี่สิบเอ็ด ทีมนักโบราณคดีของอียิปต์ประกาศการค้นพบนครทองคำที่สาบสูญ ซึ่งเป็นซากเมืองโบราณขนาดใหญ่ อายุเก่าแก่กว่า สามพัน ปี ตั้งอยู่ใกล้กับหุบเขากษัตริย์ที่เมืองลักซอร์ เมืองที่มีฉายาว่านครทองคำแห่งนี้ มีชื่อจริงในบันทึกประวัติศาสตร์ว่าอาเตน ถือเป็นเมืองโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยมีการค้นพบมาในอียิปต์ และคาดว่าเป็นเมืองศูนย์กลางการปกครอง การค้า และอุตสาหกรรมต่างๆ ในยุคของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่สาม ซึ่งปกครองอียิปต์ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสตกาล ก่อนหน้านี้ทีมนักโบราณคดีจากต่างชาติหลายคณะ พยายามค้นหานครทองคำดังกล่าวมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่พบ จนกระทั่งทีมนักโบราณคดีของอียิปต์ได้ลงมือขุดค้นพบที่เมืองลักซอร์ ตรงบริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ เมื่อเดือนกันยาของปีที่แล้ว จึงได้พบซากอิฐ ดินดิบที่ก่อเป็นกำแพงเมือง และอาคารบ้านเรือนจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ซึ่งในปัจจุบัน กรมทรัพยากรธรณี ได้มีการแบ่งการเกิดของแร่ทองคำออกเป็นสองแบบ ตามลักษณะที่พบได้ในธรรมชาติ คือแบบปฐมภูมิ หรือกระบวนการทางธรณีวิทยา มีการผสมทางธรรมชาติ จากน้ำแร่ร้อนผสมผสานกับสารละลายพวกซิลิก้า ทำให้เกิดการสะสมตัวของแร่ทองคำในหินต่างๆ เช่นหินอัคนี หินชั้น และหินแปร มีการพบการฝังตัวของแร่ทองคำในหิน หรือสายแร่ที่แทรกอยู่ในหิน ซึ่งส่วนใหญ่จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และแบบทุติยภูมิหรือลานแร่ เกิดจากหินที่มีแร่ทองคำแบบปฐมภูมิ ได้มีการสึกกร่อน และถูกน้ำพัดพาไปสะสมตัวในที่แห่งใหม่ เช่นตามเชิงเขา ลำห้วย หรือในตะกอนกรวดทราย ในลำน้ำ แล้วทำไมทองคำถึงมีราคาแพง แต่ใครๆก็ยังนิยมกัน ระบบมาตรฐานทองคำ เป็นระบบมาตรฐานการเงินระหว่างประเทศ ผู้นำมาใช้ประเทศแรกคือสหราชอาณาจักร โดยการผูกค่าเงินสกุลปอนด์สเตอร์ลิงไว้กับทองคำ ซึ่งพัฒนามาจากการใช้เหรียญทองคำ ทำหน้าที่แทนเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า เป็นการวัดค่าของสินค้าและบริการ ก่อนที่ประเทศต่างๆ จะใช้ตามกันเพื่อทำการค้าระหว่างกัน ในช่วงปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เงินปอนด์สเตอร์ลิงได้รับความเชื่อถือเป็นอย่างมาก เนื่องจากสหราชอาณาจักรเป็นผู้นำในด้านอุตสาหกรรม การค้าระหว่างประเทศ การทหาร การเมือง และเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลก อีกทั้งในช่วงเวลาดังกล่าว ได้มีการค้นพบทองคำในปริมาณมาก ในประเทศสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย และแอฟริกาใต้ ทำให้ปริมาณทองคำในโลกเพิ่มขึ้น ประเทศต่างๆ เช่นสหรัฐอเมริกา เยอรมนี ญี่ปุ่น จึงได้นำระบบมาตรฐานทองคำมาใช้ ในระบบการเงินระหว่างประเทศของตนเองมากขึ้น ในช่วงที่มีการใช้ระบบมาตรฐานทองคำ ระบบการเงินระหว่างประเทศ ถือว่ามีเสถียรภาพมาก เพราะเป็นช่วงที่ไม่มีสงคราม ปัญหาความขัดแย้งของประเทศต่างๆมีน้อย มีการขยายตัวของการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศจำนวนมาก โดยมีเงินปอนด์สเตอร์ลิงเป็นเงินสกุลหลักที่มีความสำคัญ ระบบมาตรฐานทองคำดำเนินมาจนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ที่เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พันธมิตรทางการเมืองเปลี่ยนไป ความล้มเหลวของตลาดหุ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นเพียงหนึ่งในปัญหาหลังสงครามโลก สกุลเงินปอนด์และฟรังในฝรั่งเศสไม่สอดคล้องกับสกุลเงินอื่น หนี้สงคราม ราคาสินค้าโภคภัณฑ์กำลังทรุดตัว และธนาคารก็ขยายตัวมากเกินไป หลายประเทศพยายามปกป้องสต็อกทองคำของตน โดยขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อดึงดูดนักลงทุนให้รักษาเงินฝากของตนไว้ เหมือนเดิมแทนที่จะแปลงเป็นทองคำ อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเหล่านี้ทำให้สิ่งต่างๆแย่ลง ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจของโลกเท่านั้น อังกฤษหยุดใช้มาตรฐานทองคำในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ประเทศต่างๆที่เข้าร่วมสงครามได้ประกาศยกเลิกการแลกเปลี่ยนเงินตรากับทองคำ รวมถึงห้ามส่งออกทองคำเพื่อรักษาทุนสำรองของประเทศ หลังจากนั้นประเทศอื่นๆ ก็ได้ทยอยยกเลิกระบบมาตรฐานทองคำเช่นเดียวกัน จึงทำให้ระบบมาตรฐานทองคำล่มสลายลงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ รัฐบาลสหรัฐได้ตีราคาทองคำใหม่จาก ยี่สิบจุดหกเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ เป็น สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยเพิ่มจำนวนเงินกระดาษที่ใช้ซื้อหนึ่งออนซ์ เพื่อช่วยปรับปรุงเศรษฐกิจ ในขณะที่ประเทศอื่นๆ สามารถแปลงการถือครองทองคำที่มีอยู่เป็นดอลลาร์สหรัฐได้มากขึ้น ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างมากก็เกิดขึ้นทันที ราคาทองคำที่สูงขึ้นนี้ทำให้การแปลงทองคำเป็นดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น ทำให้สหรัฐสามารถครองตลาดทองคำได้อย่างมีประสิทธิภาพ การผลิตทองคำเพิ่มสูงขึ้น จนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า มีเพียงพอในโลกที่จะแทนสกุลเงินทั่วโลกทั้งหมดที่หมุนเวียน แม้จะมีข้อดี แต่จากข้อเสียของมาตรฐานทองคำ คือภายใต้มาตรฐานทองคำ อุปทานของทองคำไม่สามารถให้ทันกับอุปสงค์ และไม่ยืดหยุ่นภายใต้สภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ และการขุดทองคำยังมีต้นทุนสูง และสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในเชิงลบ สหรัฐจึงยกเลิกมาตรฐานทองคำในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อ และป้องกันไม่ให้ต่างประเทศสร้างภาระให้กับระบบ ด้วยการแลกดอลลาร์เป็นทองคำ ปัจจุบันแม้ไม่มีประเทศใดที่ใช้มาตรฐานทองคำแล้ว แต่ก็ยังมีการซื้อขายทองคำเพื่อเก็งกำไร จากราคาทองคำที่นับวันยิ่งมีราคามากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยที่ตัวทองคำเองมีคุณสมบัติที่โดดเด่น คือสามารถหลอม ยืด และดัดแปลงรูปร่างได้ง่าย โดยไม่เกิดความเสียหาย ไม่ว่าจะไปประกอบอยู่ในวัสดุอะไรก็ตาม ก็สามารถแยกทองออกมาได้ในปริมาณเท่าเดิมเสมอ ไม่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ดังนั้นเมื่อสัมผัสกับอากาศ สีของทองคำจะไม่หมองและไม่เกิดสนิม อีกทั้งยังสามารถนำไฟฟ้าได้ดี โดยจากข้อมูลปีคศสองพันสิบแปด มีทองคำในโลกที่ถูกขุดขึ้นมาทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ตัน และถูกแบ่งใช้ไปในภาคต่างๆ อันดับหนึ่ง คือเครื่องประดับทองคำ จำนวน แปดหมื่นสี่พันสามร้อย ตัน หรือคิดเป็น สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สอง คือการลงทุน โดยทองคำที่ถูกใช้เพื่อการลงทุนอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน ตัน หรือคิดเป็น สิบเก้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ โดยทองคำที่อยู่ในส่วนของการลงทุนนั้น จะอยู่ในรูปแบบของทองคำแท่งเป็นสัดส่วนใหญ่ อันดับสาม คือธนาคารกลาง โดยธนาคารกลางทั้งโลกรวมกัน มีทองคำสำรองของแต่ละประเทศ ถูกเก็บรวมกันไว้อยู่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ตัน หรือคิดเป็น สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ คือภาคอุตสาหกรรม มีปริมาณ สองหมื่นแปดร้อย ตัน หรือคิดเป็น สิบสองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก สามพันเจ็ดร้อย ตัน หรือคิดเป็น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และทองคำที่ถูกใช้ในภาคต่างๆนั้นก็มีอยู่หลากหลายประเภท และไม่ได้ใช้ทองคำบริสุทธิ์เสมอไป ซึ่งมีอยู่ประมาณ หก แบบที่เราเห็นได้บ่อยๆ เช่นทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบสี่ เค ถือเป็นทองคำบริสุทธิ์ นิยมทำเป็นสร้อยและเครื่องประดับ ซึ่งจะมีความนิ่มและเหนียวยืดได้แต่ไม่ขาด ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทองคำที่นิยมในประเทศไทย ซึ่งจะมีส่วนผสมของทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีความบริสุทธิ์และความเงาน้อยกว่าทองคำบริสุทธิ์เพียงเล็กน้อย และมีลักษณะสีที่ด้านกว่า ทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีส่วนผสมร่วมกับชนิดอื่น นิยมนำมาผสมกับเครื่องประดับพวกจิวเวลรี่ เช่นแหวนแต่งงาน สามารถผลิตและตกแต่งให้มีลวดลายที่สวยงามได้มากกว่า เพราะเนื้อทองคำบริสุทธิ์มีความแข็งและบิดเบี้ยวได้ยาก ทองขาว คือทองที่มีส่วนผสมระหว่างทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับแพลตินัม แล้วแต่สัดส่วนการผลิต แต่ต้องให้มีทองขาวออกมามีค่า สิบแปด เค สามารถทำให้มีลวดลายและทรงที่ค่อนข้างหลากหลาย ทองคำขาว ซึ่งตัวทองคำขาวจะเป็นส่วนผสมของแพลตินัม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นส่วนมากในรูปแบบของเครื่องประดับ เช่นแหวนเพชร เพราะตัวหนามเตยที่ใช้เกาะเพชร จะมีการยึดเกาะที่สูงกว่า จึงทำให้แพลตินัมมีราคาค่อนข้างสูง แต่เวลาขายออกมักไม่ได้ราคาเท่าทองคำที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ pink gold หรือ rose gold มีลักษณะคล้ายกับทองขาว เป็นทอง สิบแปด เค ที่มีส่วนผสมของทองเพียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับอัลลอย pink ซึ่งสัดส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับการผสม นิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับจิวเวลรี่เช่นเดียวกัน ทองคำไม่ใช่เพียงเครื่องประดับสิ่งการันตีมูลค่า หรือใช้แทนเงินตราเท่านั้น แต่ยังเป็นการลงทุนที่ได้ชื่อว่ามั่นคงปลอดภัยที่สุดชนิดหนึ่ง ในตลาดการเงินของโลกที่กำลังผันผวนในปัจจุบัน ทำให้เกิดคำถามขึ้นว่า แล้วแบบนี้ทองคำจะหมดไปจากโลกหรือเปล่า นายวอร์เรน บัฟเฟตต์ หนึ่งในมหาเศรษฐีนักลงทุนชื่อดังของโลก ประเมินว่าโลกนี้มีทองคำที่ถูกขุดขึ้นมาจากพื้นดินแล้วประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตัน ซึ่งหากจะนำทองคำทั้งโลกมาหลอมรวมเป็นทองคำแท่งขนาดใหญ่แท่งเดียว ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบจุดเจ็ด ลูกบาศก์เมตร ซึ่งถือว่าน้อยมาก เมื่อเทียบกับปริมาณความต้องการของทองคำในตลาดโลก และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทองคำเป็นโลหะที่มีค่าแพงที่สุดในโลก และโอกาสที่ทองคำจะหมดโลก หรือมีน้อยเกินความต้องการของตลาดมาก จนราคาทองถีบตัวสูงขึ้นกว่าในปัจจุบันหลายเท่า คำตอบก็คือเป็นไปได้ยากมาก เนื่องจากประการแรก สินแร่ทองคำไม่ได้อยู่ในสถานะขาดแคลนเหมือนน้ำมันปิโตรเลียม และสถาบันอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐ ประเมินว่ายังคงมีทองคำเหลืออยู่ในผืนดินมากกว่า ห้าหมื่นสองพัน ตันที่รอการขุดค้น นอกจากนี้ ทองคำประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตัน ที่ประเมินกันว่ามีอยู่ในโลก ก็เป็นเพียงตัวเลขคร่าวๆอย่างเป็นทางการ แต่ความเป็นจริงยังมีทองอีกจำนวนมากที่อยู่ในตลาดมืดผ่านกระบวนการผลิตจากเหมืองเถื่อน ที่สำคัญที่สุด ประเทศจีนหนึ่งในผู้ผลิตทองคำรายใหญ่ของโลก ไม่เคยเปิดเผยปริมาณทองที่ขุดได้ในแต่ละปีอย่างชัดเจน แต่คาดกันว่าทองคำจากจีนที่ไหลออกสู่ตลาดโลก น่าจะมีปริมาณมหาศาลในแต่ละปี และหากรวมทองในตลาดที่ไม่เป็นทางการด้วย น่าจะมีทองคำในโลกนี้มากกว่า สองล้านห้าแสน ตันค่ะ และเหตุผลประการสำคัญที่สุดที่ทำให้เป็นเรื่องยากที่ทองจะหมดโลก ก็คือทองคำเป็นวัตถุดิบที่มีค่า จนไม่เคยถูกทิ้งขว้าง และถูกนำกลับมารีไซเคิล หลอมรวมขึ้นรูปใหม่อยู่เสมอ นับตั้งแต่มีการทำเหมืองทองครั้งแรก เมื่อกว่า หกพัน ปีก่อนจนถึงปัจจุบัน มีทองหายไปจากตลาดน้อยมาก และเป็นไปได้ว่าแหวนทองที่เราใส่อยู่นั้น อาจมีทองจากเหมืองสมัยโรมันเจือปนอยู่ก็เป็นได้ ถ้าเพื่อนๆสนใจหัวข้อไหน สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ในลิงก์ที่เราแปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ